สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang เลยนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่จะมารีวิวนะคะ เครื่องรีดผ้านะคะ ยี่ห้อ Home Top นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามารีดผ้ากันเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นเตารีดไอน้ำแบบยืนนะคะ ยี่ห้อ Home Top นะคะทุกคน เดี๋ยวมารีวิวกันเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะคะ เปิดปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะคะ ปิดนะคะ เราใช้งานแล้วก็เปิดอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นแท้งน้ำนะคะที่บรรจุน้ำนะคะ 1.2 ลิตรนะคะ เราสามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ มีล้อด้านล่างนะคะ เคลื่อนย้ายได้สะดวกเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นที่ระบายน้ำออกนะคะ เราต้องเปิดตรงนี้นะคะ หลังจากที่เรารีดผ้าเสร็จแล้วนะคะ จะมีน้ำที่คาอยู่ในเครื่องตรงนี้นะคะ ก็ ถอดตรงนี้นะคะ ออกไปนะคะ ไปทิ้งแล้วก็ไปล้างได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดน้ำตรงนี้นะคะ เพื่อระบายน้ำออกนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมารีดผ้ากันนะคะ ด้วยเตารีด Home Top นี่นะคะ ทุกคน ยืนรีดแบบนี้นะคะ สมัยนี้นะคะเขาก็จะมีเตารีดออกมาหลายรูปแบบนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเป็นเตารีดที่ยืนรีดง่ายๆสบายๆเลยนะคะ อีกอย่างเนาะก็ถนอมผ้าด้วยทุกคน สมมุติเราเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีไอน้ำนะคะ หรือควันนะคะ ออกมาจากตรงนี้นะ อย่าไม่ต้องตกใจนะคะ ก็รีดไปเลยนะคะ รีดไปเลย ตัวเสานี้ก็หมุนได้นะคะ ถ้าเราจะรีดด้านหลังเราก็หมุนมาทางนี้นะคะ ถูๆไปนะคะ เดี๋ยวก็เรียบเองนะคะ ถูๆไปเดี๋ยวก็เรียบเอง เลยนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ช่วยจับนะคะ นิดหน่อย ตรงที่เป็นไอน้ำนี่เราก็ถูไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไอน้ำเขาก็จะแห้งเองนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวฉันเอากางเกงมาถือไว้ทำไม ก็ถูไปนะคะ เขาเรียกอะไรนะ รีดไป ใช่ รีดไป ไม่ใช่ถูไป รีดไป ส่วนตรงหัวนี้นะคะ ก็จะมีที่วางเตารีดแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวเสานี่นะคะ สามารถปรับระดับได้นะคะ ระดับสูงต่ำได้เลยนะคะ แบบนี้ ใช้งานง่ายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนี้นะคะ ก็ไม่ต้องมาซื้อแบบโต๊ะรีดผ้าแล้ว แล้วก็ไม่ต้องมาซื้อเตารีดแบบนั้นทั่วไปแบบสมัยก่อนแบบเดิมนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้แบบนี้กันเนาะ ก็คือสะดวกนะคะ ไปไหนก็เอาไปด้วยได้ <laughs> เอาไปด้วยได้อยู่แล้วนะคะ ทุกคน รีดไปเรื่อยๆนะคะ รีดไปก็ เดี๋ยวก็เรียบเองนะคะ ง่ายๆสะดวกเลยนะคะ นี่นะคะ พอเขาจะมีแบบไอความร้อนนะคะ สลับออกมาแบบ พอออกมาปุ๊บ สักพักหนึ่งอ่ะ พอไอความร้อนเขาหยุดใช่ไหม เขาก็จะมีผลิตไอความร้อนออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นจังหวะนะคะ เป็นจังหวะ แล้วก็ถูไปแบบนี้นะคะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ถูไปจนเรียบนะคะทุกคน อันนี้เขาก็มีไม้แขวนมาให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เสื้อเรานะคะ ที่รีด ก็เรียบแล้วนะ เดี๋ยวใส่เลย ใส่ไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเปลี่ยน ถ้าเรามารีดกางเกงเราจะทำไงคะคุณ ถ้าจะรีดกางเกงเราทำไง ก็กางเกงมา แขวนไป แขวนไปงี้ แขวนไปเลย รูดซิปให้เรียบร้อย ก็หันมา หันอีกด้านหนึ่งเนาะ แล้วก็รีดไปถูไป เดี๋ยวเพื่อนจะไม่เห็นนะไปไกลๆ นี่เวลารีดเนี่ยก็คือตั้งฉากเนาะให้ตรงเนี้ยนะคะ ตั้งฉากกับผ้านะคะ นี่นะคะ แล้วก็ถูลงมารีดมานะคะ ถู ภาษาไทยเรียกว่าถูค่ะ หรือใครจะเรียกว่ารีดก็ได้นะคะ ตามแต่เลย ตามแต่สะดวก ก็จะใช้เวลานานกว่าเตารีดทั่วไปนะคะ ใช้เวลานานกว่าเตารีดทั่วไป ขอบอก แต่เป็นการถนอมผ้านะคะทุกคน สรุปเลยนะคะทุกคนเตารีดแบบที่ ยืนรีดแบบนี้นะคะไอวี่ว่า เหมาะสำหรับ คนรุ่นใหม่นะคะหรือว่าที่แบบ ยืนรีด ได้ดีที่แบบไม่เจ็บขาไม่อะไรเงี้ยก็ยืนรีดไปนะคะแต่ถ้าเกิด คนสูงอายุแล้วนะคะไม่เหมาะนะคะเพราะว่าจะต้องยืนนะคะยืนแล้วก็ไหนจะหลังอีกอะไรอีกอะเนาะก็แบบต้องยืน รีดและอย่างหนึ่งใช้เวลานานกว่าเตารีดทั่วไป อีกนะคะก็ แล้วแต่เลยนะคะว่าใครอยากจะซื้อหรือว่าทดลองใช้นะคะเตารีดแบบยืนรีดนะคะหรือว่าจะ แบบเดิมแบบนั่งรีดก็ได้นะคะแต่ถามว่าไอวี่ชอบแบบนี้ไหมนะคะ ไม่ได้ชอบเลยนะคะ <laughs> เพราะว่ามัน นานนะคะแล้วก็มันก็ร้อนด้วยนะคะแล้วก็ ปวดหลังแล้วอ่ะปวดหลังปวดขาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะกับไอวี่จ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะไม่มีอะไรมากมายเลยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้วี่ด้วยนะทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายไปเลยจ้า